สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่า สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูดานะคะ วิชาภาษาไทยเช่นเคยค่ะ อ่า จากคราวที่แล้วนะคะ คุณครูดานะคะได้สอนนักเรียนนะคะ อยู่นะคะในเรื่องของภาษาถิ่นใช่ไหมคะ อ่า ทบทวนกันนิดนึงค่ะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าภาษาถิ่นเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาค มีภาคอะไรบ้างลูก
สามครับมีภาค
เหนือ
อ่า
เหนือ
ภาคเหนือ
เหนือ
ใต้
ภาคกลางเอ๊ะ
ใต้ ภาคกลางภาคอีสาน
ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้
ใต้
แต่ภาษาที่เราพูดกันนะคะ เราเรียกกันว่าภาษาไทยมาตรฐานนะคะ
ฐา
หรือหรือถ้าเราพูดแบบภาษาพื้นบ้านนะคะ
น
ก็คือเป็นภาษากลางนะคะ ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร บางทีนะคะ เราไป เราไปทาง อ่า ภาคอื่นๆ นักเรียน ถ้าเขาออกสำเนียงที่ไม่ชัดเจนน่ะ เราอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะต้องพูดเป็นภาษากลางใช่ไหมลูก เพื่อให้เราอะค่ะ ได้เข้าใจนะคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนเรามาดูกันนะคะ ครูดาขอสอบถามนักเรียนนิดนึงว่าภาษาถิ่นแต่ละภาคค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นภาคเหนือเนี่ย การพูดของเขาเป็นยังไงคะลูก ภาคเหนือ
ลีลา
อ่า จะลากช้าๆ
ช้า อ่อนหวาน
ยาวๆ
อ่อนหวาน
อ่า อ่อนหวานนะคะ คนภาคเหนือเนี่ยนะคะ เวลาเสียงของเขานะคะ เวลาในการพูดสื่อสารนะคะ จะช้าๆ ยาวๆ อ่อนหวาน เจ้า กะปี้กะเจ้า อย่างนี้นะคะ ช้าๆ ค่อยๆพูด แต่ถ้าเป็นภาคอีสานล่ะคะ
ค่อนข้างเร็วหนัก
อ่า
ค่อนข้างเร็วหนักแน่นคำส่วนใหญ่สูงด้วยครับสูง
ค่อนข้างเร็ว หนักแน่นนะคะอ่า ถูกต้องค่ะลูกเก่งมากๆเลยค่ะ บางคำนะคะ ก็คือคำส่วนใหญ่จะเป็นเสียงสูง แต่ถ้าภาษาใต้เป็นยังไงคะ ภาษาถิ่นใต้จะเป็นยังไง
ใช้คำสั้นๆออกเสียงหัวและเร็ว
ออกเสียงห้วนลูก ห้วนและเร็วนะคะ ในห้องนี้นะคะ ครูดาขออนุญาตสอบถามหน่อยว่า มีใครบ้างไหมคะที่อยู่ทางภาคเหนือ มีไหมคะ ยกมือหน่อย อ่า มีมัสสิการนะคะ อยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมคะ มีใครอีกคะที่อยู่ทางภาคเหนือมีไหมคะ พื้นฐานคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะอยู่ทางภาคเหนือมีไหมคะ ยกมือหน่อย อ่า มีปวลิสา มีสศิยาดานะคะ ไหน อ่า มีภูวเดช มีใครพูดภาษาเหนือได้มั่งไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อ พูดไม่ได้เหรอ อ๋อ ไม่เป็นไร อ่ะ คราวนี้ครูดาวว่ามาภาษาถิ่นนี้นักเรียนทุกคนน่าจะรู้จักและมีหลายคนที่พูดได้แน่เลย ภาษาถิ่นอีสาน มีใครอยู่ทางภาษาถิ่นอีสานไหมอ่า มีมิมี มีซันซาน มีนาฤดล มีอัศยุทธนะคะ หลายคนเลย อ่ะ ครูดาวว่า อ่า
โอ
พิงพิงด้วยนะคะ
แม
ครูดาวว่านักเรียนบางคนน่าจะพูดได้แน่เลย มีใครพูดได้มั้งคะภาษาถิ่นอีสาน เอา เอาเอา
ฮัลโหลครับ
พูดว่าอะไรครับ
มาแล้วครับ
ไหนมีใครพูดได้มั่ง มีใครพูดได้มั่งเอ่ย อันนะหรือโดนอ่ะ อ่า ไหนไหนอาฟังอัศยุทธยกมือ อัศยุทธพูดสักประโยคสั้นๆสิลูก
เฮ็ดหยังสู
อ่า เฮ็ดหยังสู อ่า เก่งมากๆค่ะ ต่อไป ต่อไปไหน อ่ะ ตะกี้มิมี่ยกมือ มิมี่ ไหนหนูลองพูดสักประโยคหนึ่งสิคะ มิมี่เปิดไมค์ค่ะลูก
กินตำบักหุ่งบ่
อ่า กินตำบกฮุงบอ มีใครอีกพูดได้ มีใครอีกพูดได้มั่งเอ่ย อ่า ต่อไปอ่ะ เราไปภาษาถิ่นใต้ค่ะ มีไหมคะ ภาษาถิ่นใต้ห้องนี้มีภาษาถิ่นใต้ไหม มีใครอยู่ทางถิ่นใต้ไหมเอ่ย
พ่อหนูค่ะ
อ่า พ่อหนูแล้วหนูพูดได้ไหมภาษาใต้ได้ไหมคะ
อืม ไม่ได้ค่ะ
แต่แล้วฟังออกไหมคะลูก
นิดหน่อยค่ะ
เออ คล้าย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 ครูดาแหละ ฟัง ฟัง ฟังออกนะคะ แต่เสียงอาจจะสำเนียงอาจจะ คืออาจจะไม่ได้เหมือนเขา แต่ก็พอจะฟังรู้นะคะ เก่งมากๆค่ะ คราวนี้ค่ะนักเรียนให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ไปในหน้า สามสิบสี่ ค่ะลูก ในหน้า สามสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วเลือกคำนะคะ ภาษาถิ่นที่กำหนดนะคะ ภาษาใดก็ได้ ลงไปเขียนในช่องว่าง พร้อมกับภาษาไทยมาตรฐานเลยนะคะ เรามาดูกัน อ่า เดี๋ยวคุณดาเปิดนี่ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวคุณครูดาเปิดหน้าจอให้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะลูก เขาบอกว่า คุณแม่ อ่ะ ยกตัวอย่าง เขามีตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อน คุณครูไม่สบาย นักเรียนอยากซื้อผลไม้นะคะ ใดไปฝากคุณครูสองชนิด อ่ะ มีเขามีซื้ออะไรคะ บะพาง บะพาง ก็คือมะปรางนะคะ อ่า มะปราง ในภาษาอะไรคะ ภาษาที่เหนือ แล้วก็ลูกท้อนนะคะ ลูกทอนนะคะ ลูกทอนก็คือกระท้อนนะคะ ฝากไปซื้อให้คุณครู คราวนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง ค่ะลูก ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ บอกว่า วันหนึ่งนักเรียนค้นพบอุโมงค์ใต้ดินในบริเวณบ้านของตนเองโดยบังเอิญ ทันทีที่นักเรียนเดินเข้าไปในอุโมงค์นั้น นักเรียนนะคะก็พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นเป็นทอง ช่วยบอกสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ มาสามอย่างเป็นภาษาถิ่นค่ะอ่ามาสามอย่างนักเรียนเขียนได้เลยค่ะ นักเรียนเขียนได้เลยนะคะว่านักเรียนนะคะจะเขียนอะไร นักเรียนคิดสิคะลูกว่าทั้งเรียนเดินเข้าไปในอุโมงค์นะคะ แล้วบังเอิญทันทีที่เดินเข้าไปนะคะ พบทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นเป็นทองค่ะ จงบอกสามสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ มาเป็นภาษาถิ่นให้นักเรียนให้คุณครูดาได้ฟังหน่อยค่ะ อ่า เขียนเลยค่ะ อย่างครูดาครูดาอ่ะครูดาเจออ่ะ ครูดาเจอนะคะ สมมติครูดาเจอ ฉา อ่า ก็คือ ตะกร้า อ่า ภาษาไทยมาตรฐานด้วยนะคะ อ่า ครูดาอาจจะเจอ ศาสตร์ ก็คือเจอเสือนั่นเองค่ะ ครูดาอาจจะเจอซิ่งซา ก็คือเจอชิงช้านะคะ เป็นชิงช้าสีทองอืม นักเรียนเขียนได้เลยค่ะ สามอย่างนะคะ ตามความคิดของนักเรียนเลย
เอาว่าเป็นเชือกทองก็ช่างเส้นทองนั่นแหละค่ะ
อ่ะนักเรียนก็เขียนไปเลยได้ค่ะ อ่ะเขียนเลย สามสิ่งที่นักเรียนเจอเมื่อนักเรียนเดินเข้าไปในอุโมงค์ นะคะ นักเรียนเขียนเสร็จยัง อ่าเขียนหรือยังเขียนสวยๆนะคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วคราวนี้ค่ะนักเรียนเราไปกันต่อข้อ สองจุดสอง นะคะลูกเขาบอกว่า หากในอนาคตนักเรียนนะคะคือเจ้าของโรงงานผลิตผลไม้แปรรูปเพื่อส่งออกไปขายยังต่างประเทศให้นักเรียนนะคะเลือกผลไม้มาแปรรูปสองชนิดอ่านักเรียนจะเอาอะไรนักเรียนเป็นเจ้าของโรงงานแล้วนะ ตอนนี้นักเรียนจะเอาอะไรมาแปรรูปอ่ะครูดาครูดาสมมุติครูดาเลือกนะคะบักหมี่ก็คือขนุน นักเรียนเลือกอะไรแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะไม่ต้องเหมือนกับคุณครูนะคะ อ่าครูดาเลือกอะไรเดี๋ยวครูดาดูก่อน ครูดาเลือก เรียนค่ะ เรียน ก็คือทุเรียน ทุเรียนแปรรูปอ่าครูดาเลือกแล้ว อ่ะนักเรียน
เขียนเป็นคำภาคใต้ใช่ไหมครับ
ได้หมดค่ะลูก หนูจะแปรรูปผลไม้อะไรนักเรียนเลือกมาได้เลยค่ะ ไม่จำกัดนะคะ ว่าต้องเป็นภาษาถิ่นเหนือถิ่นอีสานหรือถิ่นใต้แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ นักเรียนจะเอาผลไม้ชนิดใดค่ะ แต่ต้องเอาภาษาถิ่นของเขามาก่อนนะ แล้วก็วงเล็บด้วยภาษาไทยมาตรฐานค่ะ อ่า เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับ
ด้านล่างค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่า เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบลักษณะเด่นของภาษาถิ่นทั้งสามภาคมาอ่ะข้อหนึ่งนะคะ ตามที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็คือข้อหนึ่งจะเป็นยังไงลูก ภาษาถิ่นเหนือนะคะ ก็คือเสียงของคำจะลากยาวช้าๆอ่อนหวานอ่ะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยค่ะ ภาษาถิ่นเหนือก็คือเสียงของคำจะลากยาวช้าๆอ่อนหวาน มอพอมานะคะ ภาษาถิ่นอีสานก็คือค่อนเสียงนะคะ ออกเสียงค่อนข้างเร็ว หนักแน่นคำส่วนใหญ่จะมีเสียงสูง ถ้าภาษาถิ่นใต้ก็คือใช้คำสั้นๆออกเสียงห้าวนะ เอ๊ะ ออกเสียงห้วนและเร็วค่ะ นักเรียนเขียนลงในแบบชุดกิจกรรมภาษาไทยได้เลยค่ะ เขียนเลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะคะ การบ้านด้วยกันนะคะนักเรียน
หน้าที่สามสิบหกสามสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเฉลยด้วยกัน แต่ตอนนี้ให้นักเรียนนะคะ ทำในหน้า สามสิบห้า ด้านล่างให้ก่อนค่ะ ให้เสร็จก่อนนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ครับลูก
เสร็จแล้วครับ
ครับ รอเพื่อนสักครู่นะคะ
เสร็จแล้วครับ
ครับ รอเพื่อนสักครู่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ อ่า มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ มีใครยังไม่เสร็จหรือเปล่า น่าจะเสร็จกันทุกคนแล้วนะคะ เสร็จทุกคนยังเอ่ย อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะในหน้า สามสิบหก ค่ะ อ่า นักเรียนหยิบปากกาแดงขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาคำภาษาถิ่นจากข้อความที่กำหนดให้นะคะแล้วเลือกนะคะภาษาไทยมาตรฐานทางซ้ายมือเขียนลงในช่องว่างทางด้านขวามือที่มีความหมายตรงกับภาษาถิ่นนั้นค่ะข้อละครึ่งคะแนนนะคะนักเรียน ข้อข้อแรกนะคะภาษาถิ่นเหนือค่ะภาษาถิ่นเหนือเขาบอกว่า วันติดช่วยปะเฮาไปแอลตีมวนมวนสักหน่อยได้บอนะคะอ่า ภาษาถิ่นเหนือนะคะเรามาดูซินักเรียนถูกกันหรือเปล่าเอ่ยอ่า วันติดก็คือวันอาทิตย์นะคะ ช่วยก็คือช่วยปาก็คือพาเฮาก็คือฉันนะคะ ไปแอวก็คือไปเที่ยวนะคะตี้ม่วนม่วนก็คือที่สนุกสนุกค่ะสักหน่อยก็คือสักหน่อยนะคะได้บอก็คือได้ไหม อ่า
ถูกหมดเลยค่ะ
หมดเลยครับ
ถูกหมดเลยก็แปลว่านักเรียนได้สี่คะแนนนะคะใช่ไหม
ไม่ถูกหมดเลยใช่ไหมคะปากกาแดง
ใช่ครับ
อ่าสี่คะแนน
แล้วปากกาแดง
ใช้ปากกาแดงตรวจค่ะลูก และนักเรียนก็เขียนคะแนนไว้ด้วยนะคะตรงสีเขียวๆอะค่ะพื้นที่ว่างๆสีเขียวๆว่าถูกหมดเลยก็ได้สี่คะแนน อ่าเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ามีใครถูกหมดเลยบ้างเอ่ยยกมือ
ผม
โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะเรามากันต่อนะคะนักเรียนค่ะ อ่าข้อต่อไปค่ะลูกขา อ่ารบกวนปิดไมค์หน่อยลูกใครเอ่ยใครพูดแทรกคะปิดไมค์หน่อยนะคะลูกขา อ่า บอกว่าอะไรคะ พ่อปูแม่เยอะ พ่อปูแม่ย่าเพิ่นคิดฮอดลูกหลานอยากให้เมื่อบ้านเดือนนาอ่านักเรียนแปลว่าอะไรคะ
ปู่ย่าครับปู่ย่า
พ่อปู่
อ่า
พ่อปู่แม่ยายคิดถึงลูกหลานอยากให้มาเดือนหน้า
ปู่ อ่า ปู่ย่าพ่อปูแม่ย่าก็คือปู่ย่าเพิ่นเพิ่นก็คือท่านนะคะคิดฮอดก็คือคิดถึง อยากให้นะคะก็คือต้องการให้ เมื่อบ้านก็คือกลับบ้านนะคะเดือนหน้าก็คือเดือนหน้า อ่าถูกไหมเอ่ย
ถูกทุกข้อครับ
อ่าถ้าถูกทุกข้อนะคะก็แปลว่าทั้งหมดนี้จะได้สามคะแนนค่ะนักเรียนก็เขียนเลขสามไว้ได้เลยอ่า
ถูกหมด
เขียนเลขสามไว้ได้เลยนะคะก็คือถูกหมดเลยก็คือสามคะแนน อ่า เสร็จยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ เรามากันต่อข้อที่สามใหญ่ค่ะ ในหน้าสามสิบเจ็ดนะคะ ภาษาถิ่นใต้ค่ะลูก อ่ะ วันนี้ตอนวันเที่ยงที่ศาลากลางจังหวัดจะจะจำหน่ายผลไม้ขึ้นชื่อของปักใต้เพียบ มีลองกองหัวครกจำดะอ่า นักเรียนดูสิ ดูสิ ง่ายมากๆเลย
วันเที่ยงกลางวันครับ
อ่า ตอนเที่ยง เออวันเที่ยงก็คือกลางวัน ปักใต้ก็คือภาคใต้ เพียบก็คือหลายชนิดนะคะ ลองกองก็คือรองกอง หัวครกคือมะม่วงหิมพานต์ จำดะก็คือจำปาดะค่ะ
ถูกหมดเลย
อ่า
ถูกทุกข้อครับ
อ่า ถูกทุกข้อไหมเอ่ย
ถูกทุกภาษา หมดเลยค่ะ
ค่ะ ถูกทุกข้อไหมเอ่ย ถ้าถูกทุกข้อนะคะ ก็เขียนตรงสีเขียวๆไป เอ๊ะ ตรงสีเหลืองๆไปว่าอะไรคะ สามคะแนนอีกแล้ว คราวนี้นะคะ นักเรียนก็ไปเขียนตรงสีส้มด้านบนค่ะ ว่าได้กี่คะแนน สี่บวกสามบวกสามก็เป็นเท่าไหร่
สิบค่ะ
เก่งมากๆค่ะ คือสิบคะแนน ได้ครบไหมเอ่ย สิบคะแนนไหมเอ่ย
ครบครับ
อย่าลืมถ่ายรูปแจ้งคุณครูประจำชั้นนะคะ
ครบค่ะครบค่ะ
เดี๋ยวครูดาจะได้ลงคะแนนให้ค่ะ อ่า ได้สิบคะแนนเลย เก่งมากๆกันทุกคนเลย โอ้โห สุดยอดค่ะนักเรียนค่ะ ติ๊ดได้สิบไหมลูก ได้ไหมคะ อ่า ชนันชิต เอ่อ ชนิดาภาได้สิบไหมลูก โอเค พลันยูล่ะคะ ได้สิบไหมคะ พลันยู พลันยู
ได้แค่ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า เก่งมาก แฟรงค์ล่ะลูก แฟรงค์ได้สิบไหม แฟรงค์ได้สิบไหมคะ เอ๊ะ แฟรงค์น่าจะหลุดไปเนี่ย
ไม่
แฟรงค์หลุดไปเหรอ แฟรงค์ได้สิบไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ นี่แฟรงค์อยู่บ้านแล้วใช่ไหม อยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ดีมากครับ อยู่กรุงเทพเปิดกล้องทุกวันเลยครับ ต่อมาครับ ต่อมา อ่า เพื่อนๆนะคะ ส่งมาบอกคะแนนตัวเองเยอะมากเลย อ่ะ สิบ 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 หมดเลย เก่งมากๆเลยค่ะ เก่งกันทุกคนเลยนะคะ อ่า นักเรียนคะหยิบสมุดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะให้ทำนะคะ ข้อความสั้นๆไปด้วยกันค่ะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะ อ่า รบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ เมื่อเป็นการรบกวนเพื่อนในห้องเรียนนะคะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย
แฟนค่ะแฟนค่ะ แฟนค่ะ
ใช่เหรอ กูดาเห็นเป็นดีๆอ่ะลูก อ๋อ นี่ไงแฝง อ่า โอเค เก่งมากๆค่ะ อ่า ได้แล้วก็เขียนวันที่ วันนี้วันอังคารนะคะ ที่ ที่อะไรลูก
ยี่สิบสอง
อ่า ยี่สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า
ตอนก่อนบอกว่าอยากได้ครอบ ครอบครัว ยู เอ็น พอเข้ามา
รบกวนปิดไมค์ด้วยนะลูกนะ ใช่ค่ะ ทำในสมุดค่ะลูก ขอบคุณนะคะ อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ครูค่ะคำว่าพูดมีในหนังสือด้วยค่ะ
เออ โอเคค่ะ อ่ะ อันนี้ห้าข้อนะคะ ให้เรานะคะทำได้เลยนะคะ สั้นๆนะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มันหน้าจอมืดใช่ไหมลูก ให้เราทำได้เลยนะคะ ห้าข้อสั้นๆ ส่งในคาบเลยค่ะ ลูกจะได้จบนะคะ อ่า อ่า สั้นๆนะคะ อ่ะคำว่าพูดภาษาถิ่นเหนือคืออะไรลูก พูดภาษาถิ่นเหนือคืออะไรคะ
เก้า
อุพูดพูดพูดลูกพูด พูดภาษาถิ่นเหนือคืออะไรคะ คืออะไรนะลูก
อู้
โอ้ แล้วถ้าอีสานล่ะลูก
ว้าว
ว้าวภาษาใต้ล่ะ
ว้าว แหลงแหลง
แหลงถูกต้องค่ะ โมโหแล้วลูกใครได้มั่ง โมโหถ้าภาษาถิ่นเหนือล่ะ นี่นี่แต่ภาษาถิ่นนี้นักเรียนต้องได้แน่เลยศูนย์นะคะศูนย์ อ่ะใครได้มั่งภาษาถิ่นเหนือ ฮะ คำว่าอ่านว่าอะไรนะคะ อ่านว่าอะไรลูก
เกีย
อ่า เก่งมากค่ะ ขอบคุณครับสั้นๆ ภาษาถิ่นใต้นะลูก ถ้าภาษาถิ่นใต้ ถ้าเกิดโมโหเนี่ยเขาจะเรียกว่าวิบ วิบนะคะ กะลา กะลา กะโลง กระโป เห็นไหมมาดูภาษากะลาเหมือนกัน แต่แต่ละภาคยังเรียกต่างกันนะคะ พก อืมพริกพริกใครจำได้มั่งเอ่ยพริกเมื่อวานครูดาเพิ่งสอนไปเอง เมื่อวันนั้นสอนไปเองพริกเรียกอะไรนะ อีสานเรียกอะไรเรียกบักอะไร
บักพริก
อ่าบักพริก อ่า ถ้าภาษาใต้ดีอะไรนะวันนั้นพูดเอง
ดี
ดีปรีอ่ะดีปรีแต่ถ้าเกิดภาษา เหนือเรียกพริกแด พริกเดเดนะคะ รองเท้าล่ะโอ้โหรองเท้ายิ่งง่ายมากๆเลยค่ะ ใครรู้มั่ง
เกิด
เกือกถ้าเกิดภาคเหนือเรียกเกือกกอเอือกกอเกือกแต่ถ้าภาคอีสานเรียกเกิบอ่าเก่งมากค่ะภาคสุดท้ายก็คือ เกือกเหมือนกันนะคะ อ่าถูกต้องค่ะ อ่าถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะส่งคุณครูประจำชั้นของนักเรียนได้เลยนะคะ หาข้อสั้นๆนะคะเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะจากเรื่องที่เราเรียนมาค่ะนักเรียน อ่าสำหรับวันนี้ครูดาไม่มีการบ้านนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะทำแบบประเมินภาษาไทยนะคะให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของครูดาแล้วค่ะเราเจอกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสูดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ